โอ้โหตกหนักซะด้วยจะเล่นไหวไหมเพื่นเนี่ยผู้จัดการผู้จัดการครับหัวหน้ามีอะไรอะ่ะจะมีอะไรก็ฝนตกอย่างนี้จะเล่นไหวไหมเนี่ยโอ้โหตกหลักมากเลยอะแล้วมีใครว่าจะที่จะททามายัางกับพึ่งมาถึงเมื่อกี้ยังไม่ทําอะไรเลยโอ้ยตายตาย,ตาย,ตายเอาถือ สาทุกเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้โดนบรรดาให้ฝนหยุดตกด้วยเถิดขอให้วงดนตรีเราเล่นได้เดี๋ยวจะมีคนแก้ผ้าวิ่งรอบเวทีให้สามรอบสาทุเฮ้ยว้ัวหน้าว่าจาศักดิ์สิทธิ์มือนกันนะเนี่ยโูดปุ๊บดับปั๊บเลย ห <laughs> ัวหน,น้านี่หนักไม่เบาเหมือนกันนี่ <G ül üyor> <S <S โอ้ยไม่เบาเลยยังไงเขาไม่เรียกเบาเขาเรียกหยุดทีเดียวเลย <G ül üyor> <S <S ถ้าเบามันต้องย่อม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 ปลาเพียนชาวคณะอันเป็นที่รักยิ่งทุกท่าน <c oughs> จะหวานไปถึงไหนวันนี้ <c oughs> ใครจะเป็นผู้เสียสละแก้ผ้าเพื่อแก้บนให้กับหัวหน้าของเรา <c oughs> ใครจะเป็นผู้กล้าผู้แก้กรุณาเดินหน้ามาหนึ่งเก้ารับ

จะไม่ตะคิวอยู่แล้วเห็นพูดแบบเนี้ยไม่เบาเหมือนกันนะขนาดะกินแน่เยอะดูอะไรหล่ะหัวหน้าไปได้แล้วไม่เคยเห็นบ้าไงไปบึกบึน